ท่ามกลางกระแสดราม่าต่างๆนานานะครับกรณีบริษัทดอยแม่สลองนะครับที่ผลิตละครสั้นนะครับที่มีคนติดตามเป็นจำนวนมากนะครับล่าสุดเนี่ยได้ประกาศเลิกจ้างนะครับสี่นักแสดงที่กลายเป็นกระแสดราม่านะครับวิพากษ์วิจารณ์กันซึ่งพบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีแค่แอร์พรสวรรค์นะครับเท่านั้นที่ออกส่วนตั๊กหยกไฟนะครับยังคงอยู่โดยหยกดอยแม่สลองนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาร้องไห้นะครับเพราะว่าไม่ได้ไปต่อนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยหยกได้ออกมาอัดคลิปชี้แจงนะครับลงบนโลกโซเชียลโดยบอกเหตุที่ได้กลับมาดอยแม่สลองอีกครั้งว่าจากกรณีที่หยกเนี่ยเคยลงคลิปไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนว่าหยกไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทนี้อีกแล้วมีการเลิกจ้างจริงมีผู้ใหญ่ทักมาบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแผนใหม่ในการปรับเปลี่ยนนักแสดงหยกได้ยินข่าวเนี่ยหยกก็ตกใจวันนั้นเนี่ยก็เลยอัดคลิปเลยพอเช้าวันต่อมาเนี่ยผู้ใหญ่ก็เรียกเข้าไปคุยสัญญาใหม่คุยข้อตกลงใหม่ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ก็เลยได้กลับมาทำงานอีกครั้งซึ่งหยกก็ได้ย้ำชัดว่านะครับหยกยังเป็นนักแสดงอยู่ในช่องดอยแม่สลองยังทำงานอยู่เหมือนเดิมบรรยากาศในออฟฟิศเนี่ยก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมซึ่งในกรณีนี้นะครับก็มีชาวโซเชียลเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีกับหยกมากมายนะครับและก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับเพราะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าผลประโยชน์ลงตัวซึ่งหยกเนี่ยก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าก็ถูกค่ะเป็นพี่พี่จะยอมตกงานในยุคนี้ไหมคะบางก็ถามว่าพี่หยกคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะอยู่ต่อเพราะดูจากที่บริษัทนี้ทำกับพนักงานแล้วเนี่ยมันไม่น่าใช่หยกก็ตอบว่าเริ่มต้นกันใหม่ค่ะหยกยังรักพี่ๆและทีมงานและพี่นักแสดงทุกคนยังอยากทำงานร่วมกันกับพี่พี่ก็เลยกลับมาแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆเข้ามาอีกครับว่าแอร์ไม่อยู่แล้วทำไมทุกคนยังทำงานอยู่ได้อีกโอ้โหสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นดราม่ากันมา สองสาม วันแล้วนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยที่เคยเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเขาก็มีข้อสงสัยว่าบริษัทนี้เนี่ยเวลาทำได้ระยะหนึ่งแล้วมีคนที่ติดตามเนี่ยเขาจำตัวละครเขาจำนักแสดงได้ก็ชอบเปลี่ยนรูปแบบบริษัทนะครับทำให้แบบเออคนเก่าออกคนใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนมันแบบเออทั้งที่จำได้แล้วแล้วก็จำไม่ได้ก็สรุปเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยก็มีแค่น้องแอร์คนเดียวนะครับที่ออกไปส่วนนักแสดงอีกสามคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาที่เห็นอยู่เนี่ยก็ยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนยังไงแล้วเนี่ยแอดเชื่อว่าในยุคนี้อย่างที่น้องหยกบอกครับว่าในยุคนี้การตกงานมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับก็การที่เรามีทิฐิอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าถ้ามันลดได้แล้วทำให้เรามีจุดที่แบบเออยังมีงานประจำอยู่อ่ะก็ทำอยู่ก่อนนะครับเพราะในยุคนี้เศรษฐกิจไทยอ่ะการมีงานประจำอ่ะดีที่สุดครับและในวงการแสดงเนี่ยในเรื่องของทีวีเนี่ยก็น้อยอยู่แล้วนะครับแล้วในเรื่องของวงการละครสั้นเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็มีหลายช่องที่ทำนะแต่เราลองสังเกตสิครับว่าทุกช่องเนี่ยมันจะมีนักแสดงที่จำกัดมันไม่ได้เยอะนะมันจะไม่เหมือนวงการทีวีช่องใหญ่ที่จะมีแบบโอ้โหนักแสดงเยอะแต่ละครสั้นเนี่ยเขาจะมีนักแสดงที่จำกัดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรแล้วเราตัดสินใจ ดีแล้วแล้วเรา คิดว่าการมีงานประจำคือสิ่งที่ดีที่สุดมันก็คือถูกต้องครับในช่วงนี้ส่วนคนอื่นนะครับจะวิจารณ์ยังไงเนี่ยก็ก็ก็เป็นเรื่องของคนอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเราตกงานเนี่ยแน่นอนชีวิตทุกคนมันมีภาระครับมันไม่รู้จะเคลียร์เรื่องภาระยังไงอ่ะอย่างน้อยเราต้องจับงานประจำไว้ก่อนไอ้เรื่องตรงนี้แอดเข้าใจนะแต่ในเรื่องของของบริษัทที่ทำกับพนักงานตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ที่น่ากลัวกับสภาพจิตใจของคนที่ทำงานอันนั้นก็ยกไว้อีกเรื่องนึงนะครับยังไงก็แอดก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับนักแสดงทุกคนนะครับได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาอีกจริงๆแอดชอบดูนะแอดแอดติดช่องนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับน้องแอร์เนี่ยอันนี้แอดก็ติดเหมือนกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเราเชื่อว่าอย่างน้องแอร์เนี่ยเขามีความสามารถมีคนจำได้อยู่แล้วแอดว่าหางานไม่ยากครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับเกิดความวุ่นวายภายในวัดโพสีสะอาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหลังจากมีชาวบ้านเนี่ยจำนวนมากนะครับมารวมตัวกันล้อมกุฏิเจ้าอาวาสนะครับเนื่องจากว่าพบผู้หญิงวัยกลางคนนะครับย่องเข้าไปอยู่ภายในกุฏิพระยามวิกาลซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณห้าทุ่มนะครับของเมื่อวานนะครับก็คือวันที่สิบหกกันยาที่ผ่านมาโดยมีพระลูกวัดเนี่ยตีกลองสนั่นกลางดึกเลยนะครับเพื่อแจ้งให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับทราบว่ามีบุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาในกุฏิของเจ้าอาวาสทำให้ชาวบ้านนะครับเกิดความแตกตื่นนะครับและทยอยมากันที่วัดครับและซึ่งเวลาต่อมานะครับสักห้าทุ่มครึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้เดินทางมาถึงนะครับและก็ได้เปิดประตูเข้าไปด้านในนะครับเมื่อเปิดประตูเข้าไปนะครับก็ได้พบกับผู้หญิงนะครับวัยสี่สิบปีภายในกุฏินะครับกับพระจริงและยังมีชายคนหนึ่งนะครับที่คาดว่าจะเป็นสามีของผู้หญิงดังกล่าวเนี่ยมายืนสังเกตการณ์นะครับอยู่หน้าบริเวณหน้ากุฏิซึ่งเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวนะครับปฏิเสธที่จะลาสิกขานะครับโดยระบุว่าสีกาดังกล่าวเนี่ยแค่นำเห็ดมาถวายและไม่มีความสัมพันธ์เชิงลึกใดๆทั้งสิ้นนะครับยืนยันว่าจะขอย้ายออกจากวัดเนี่ยไปวัดอื่นแทนอย่างไรก็ตามนะครับชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยไม่เชื่อคำชี้แจงดังกล่าวนะครับและก็มีเสียงร้องให้พระรูปนี้เนี่ยลาสิกขาทันทีโดยอ้างว่าพฤติกรรมเช่นนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วกว่าสามปีซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเมื่อถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์นะครับแพรรี่ไพวันไม่รอช้านะครับรีบเคลื่อนไหวในเพจเลยนะครับว่าพบสีกาย่องเข้ากุฏิหลวงพ่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์ยามดึกสีกาลั่นแค่มาส่งเห็ดโปรดอย่าใส่ร้ายตนและหลวงพ่อย้ำนอกจากการมาถวายเห็ดไม่ได้มีอะไรเกินเลยโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้กระแสผ้าเหลืองนี่ไม่แผ่วเลยนะครับขอถาม เอฟ ซี นะครับว่าเธอเธอฟังแล้วเนี่ยแค่มาถวายเห็ดตอนดึกเนี่ยจริงไหมเธอเชื่อไหมว่ามาถวายเห็ดมันถวายเวลาอื่นไม่ได้เลยเหรอเห็ดมันจะเหี่ยวเลยเหรอนี่แล้วถ้าเกิดมาถวายตอนดึกเนี่ยถวายเห็ดนี่เนี่ยเดี๋ยวมันมันจะลามไปเจอเห็ดอื่นเข้านะมันจะเป็นเรื่องนะเออยังไงยังไงก็เบาหน่อยเด้อวงการผ้าเหลืองนี่โอ้โหตอนนี้นี่ร้อนเป็นไฟ